สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องพังมะนาวพายทองคำนะครับ วันนี้ก็จะได้พาพี่มะนาว มาหากินหญ้าอยู่ตาม ลานวัดนะครับเนาะ พี่มะนาวมาถึงน้องทองคำมาก่อนนะครับดู ทองคำกินโอ้โห คำใหญ่ๆเลย หญ้าโอ้โหดูดิ ทองคำ เออ เออ คำใหญ่นะทองคำแซ่บมั้งทองคำกินหญ้าใหญ่เลย เออ สงสัย อร่อยน่าดูเลย เตรียมตัวจะไปลงน้ำนะครับเนาะไปเล่นน้ำมูล พาพี่มะนาวน้องทองคำไปเล่นน้ำมูลกันนะครับเนาะ มาปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับเนาะ แซ่บว่าคำ เออเออ เพื่อจะอะไรเนาะเออคำดูยา นานแล้วเนาะไม่ได้มา เออ เหลาเหลาเลยครับ เหลาเหลาเลย ถูกใจน้องทองคำ พี่มะนาวอยู่นู่นพี่มะนาว กินฝั่งคลองนะ หิมลัง คำ เออ สงสัยไม่อยากไปลงน้ำแล้วบ้างได้กินหญ้าสวยๆเลย ไปบ่ไปลงน้ำบ่ ฮะ ได้กินหญ้าสวยๆแล้วไม่อยากไปลงน้ำเลย ระวังท่อประปาเด้อ ระวังท่อประปา พี่มะนาว เออ เออแสบแสบแสบเลยน้องทองคำ ฮึบ ฮึบ เหลาเหลาเออ คำแล้วเหลาเหลา โหกินวันวันเนาะคือขักเนาะทองเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพังมะนาวพายทองคำนะครับ แล้วพี่มะนาว พี่มะนาวไปแล้วเนาะถึงรถแล้วพี่มะนาว จะถึงรถแล้ว น้องทองคำยังไม่ไปเลย ไปไปไปเล่นน้ำมูล คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ